อันนี้คือที่บางกะมานะคะ เรากำลังจะขึ้นไปบางกะมาค่ะ สำนักสงฆ์บางกะมาอีกเจ็ดกิโลนะคะ เข้าไปข้างในกันเลย
เอาไปถึงหมู่บ้านน่ะเหรอ
อ่าอันนี้คือเราจะเข้าไปบางกะมาอีกห้ากิโลนะคะ ตามเข้าไปเลย อันนี้คือทางขึ้นบางกะมา อ่า นี่ทางขึ้นบางกะมา ถนนจะเป็นอย่างนี้ นี่ ดูทางขึ้นซะก่อน นี่ค่ะ ที่นี่มาต้องใช้สี่คูณสี่เท่านั้นนะคะ หรือว่าเป็นมอไซค์ แต่ถ้ารถเก๋งธรรมดาขึ้นไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ ทางขึ้น นี่คือบางกะมา ที่ราชบุรีนะคะ นี่ค่ะ ทางขึ้นซะก่อน เป็นไงคะ โหดไหม นี่นะคะ ขึ้นมาแล้ว แต่ยังไม่ถึง นี่เขาลูกที่สอง ขึ้นบางกะมาจ้า นี่เลย ดูถนนซะก่อน หอบเลยจ้ะ มาถึงแล้วค่ะ นี่คือสำนักสงฆ์บางกะมานะคะ นี่ นี่ เป็นป่าดงดิบเลยค่ะ เข้าไปข้างใน นี่ ไป ไป นี่เรามาถึงสำนักสงฆ์บางกะมาแล้วนะคะ นี่คือสำนักสงฆ์ อ่า อันนี้บรรยากาศรอบๆ ให้ดูกัน นี่นะคะ นี่คือสำนักสงฆ์บางกระมา นี่ดูต้นไม้ซะก่อน อ่า นี่คือบรรยากาศในสำนักสงฆ์นะคะ เอาบรรยากาศมาฝากนี่อยู่กลางป่า เขาเลย นี่ อ่ะ ได้ตึกอาคารมาแค่นี้ อ่ะ อันนั้นก็คืออันเก่านะคะ นี่ อันนี้คือศูนย์ปฏิบัติธรรมสำนักสงฆ์บางกะมาหลังเก่านะคะ นี่โบราณมาก เก่าแก่มาก อันนี้คือลงมาที่สำนักสงฆ์บางกะมา อันนี้เป็นที่พักของคนมาที่มาปฏิบัติธรรมกันนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นทางสำรวจธรรมชาติค่ะ อันนั้นก็จะเป็นลำธารเนาะ นี่เลย เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ นี่ นี่เลย ดู เฮ้ย เธอ ลอกน้อย ไปเร็ว อ้าว ไปไหนแล้ว อ๋อ นี่ไง นี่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  กระรอก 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 กระรอกน้อย นี่เลยค่ะ นี่เห็นไหม ไปนู่นเลย อุ้ย เร็วมาก นี่ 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 มาแล้ว มาแล้ว เห็นไหม มาแล้ว